สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมโหนธนากรนะครับ ก็สวัสดีแฟนๆ BBTV Channel เจ็ด นะฮะ ตอนนี้ที่กำลังชมกันอยู่ on air สดเลยนะครับ ทาง Facebook นะครับ ก็ วันนี้จะพามาเที่ยวกองละครแหวนปราบมารทางช่อง เจ็ด ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราถ่ายทำกันที่จังหวัดอยุธยาครับ อากาศก็ สบายๆนะครับ นักแสดงของเราก็ข้างหลังนี่เต็มไปหมดเลย จะเป็นใครยังไงบ้าง ตามมาเลยครับ อ่ะมา เป็นไงบ้างครับแม็กกี้ สวัสดีครับ อีกแล้วอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้สดนะ ทาง Facebook เลยนะครับ
สดเหรอคะ จริงเหรอคะ
ออนอยู่ตอนนี้ใช่ใช่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเอ่อ Channel Seven นะคะ
อ่า
ก็ตอนนี้แม็กกี้นะคะอยู่ที่อยุธยาค่ะ
อ่า
อยู่กองละครแหวนปราบมารนะคะ
นี่
วันนี้เนี่ยเอ่อ <coughs> เอ่อร่างกายเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
นี่
แต่ว่าแต่ว่าใจเนี่ยเกินร้อยแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่เขาป่วย นี่ นี่ขนาดป่วยพูดเก่งขนาดนี้เลยนะฮะ
<coughs> ถ้าไม่ป่วยอะคะพูดไม่เก่งเลยค่ะ
โอ้ พูดไม่หยุดเลยฮะก็เต็มที่เนาะวันนี้
วันนี้เต็มที่แน่นอนค่ะ ขอกำลังใจจากแฟนๆด้วยนะคะ
ครับนี่ก็เป็นนางเอกของเรานะครับ คือแม็กกี้อาภานั่นเองนะครับ ก็ป่วยนะฮะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็ขอคุณหมอออกมาเลยมาถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องกลับไป
ให้มาลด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 ความสวย
ฮะ
ลง
เราลดความสวยลง
ใช่ บอกว่าถ้าสวยมากกว่านี้เดี๋ยวเป็นนางเอกหลังข่าว
โอ้โห ตื่นเต้นเชียวแต่งหน้าไปก่อนฮะแม็กกี้ ต่อไปนะครับเป็น นักมวยของเรานะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับอุ้ยอุ้ยพี่บาสสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
ครับไม่ได้โม้นะพี่นะ
ไม่ได้โม้ร้อนจริงๆครับ
ร้อนไหมวันนี้
ร้อนมากเลยฮะ
อันนี้เรา on air สดอยู่นะ
สวัสดี
สดทาง Facebook ครับ
ช่องไหนอะ
ทางเป็นแฟนเพจ Facebook ช่องเจ็ด
ดูยังไงอ่ะ
เขา on แล้วเนี่ยตอนนี้ on แล้ว
ฮะ
สดเลยเนี่ยตอนนี้สด
ช่องอะไร
แฟนเพจพี่
แฟนเพจ ไม่
มันเป็นเหมือน Facebook อ่ะพี่เล่น Facebook ไปะล่ะ
ไม่ไม่เป็น
มันจะเป็นแบบว่าถ่ายปุ๊บเนี่ย on เลยตอนนี้เขา on on สดเลย
เออเหรอ แล้วมีคนดูเหรอ
ทาง Wi-Fi
มีคนดูไหม
มีคนดูไหมฮะ มีมีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขามากดไลค์กดเมนต์กันแล้ว
มีเหรอ ไอไอคนดูไม่ทำการทำงานบ้างเหรอ
มันตัดไม่ได้นะ
เหรอ
<laughs> มันตัดไม่ได้นะ
ก็ตายก็ว่าข้อไปสิก็ว่าพูดจริงเนี่ย ก็ถามเขาว่า
เขา เขาดูผ่านมือถือ
อ๋อเหรอ
สดสดจริงสดจริง
เขาเขาไม่ทำงานเหรอ
ฮะ
เขาไม่ทำงานนะ
สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เขาดูได้อยู่แล้ว อ่ามาหาเลยมาหาเลยพี่บ้านอยู่นี่มาเลยคุยอยู่
มาครับมีปัญหามาเลยครับ
โอ้ยอะไรอะไรเนี่ยโอ้ยคนอื่นดีกว่า
มาเคลียร์กับหัวนะ
ป่ะแชมป์โลกของเรานะครับแชมป์โลกของเรานะครับสวัสดีครับนละครับ พี่เขาทรายนะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้พี่ภูผาในเรื่อง
ก็ โดยประมาณ
อากาศเป็นไง ร้อนไหม
อากาศก็โอเคโอเคยังยังไม่ถึงกับร้อนมาก
อ่า
ใกล้ละใกล้ละ
ครับ
ถ้า ถ้าเลยเที่ยงปุ๊บมันจะร้อนทันทีเลยครับ
ร้อนทันทีนะ
ครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องใส่ชุดไง
อ่า
ชุดเนี่ยมันทำให้ร้อนมาก
ใช่
ไม่มีไม่มีรูขุมขนออกมาไง
อ่าเพราะเป็นเสื้อหนังเสื้อมีฟองน้ำมีอะไรด้วย
เอ อ จะนะใช่โอ้โหนั่นน่ะตัวนั้น
สู้ไหมนะละวันนี้
ก็สู้ครับเพราะว่า
เต็มที่นะ
ตัวตัวแทนพระเอกไงทำไงได้เราอยู่ในในแหวนไง
อ่า อยู่ในแหวนเนาะ
เออพระเอกเรียกเราก็ต้องเข้าไปโอ้ยทุกทีเลยเรียกจังเรียกเข้าแหวนเนี่ยโอ้โห
อ่า
ทำไมสู้เขาร้ายไม่ได้ไงสู้นางมันไม่ได้
สู้ไหมเอ้าภูผาวายุต้องอยู่ในแหวนแล้วคอยปกป้องเรียกมาปุ๊บก็ต้องออกมาเลย
เหรอ โอ้
อ่า
เออในเรื่องนี้ใครพระเอก
ผมไง
เออที่ไม่จริงอ่ะ
ใครพระเอก
เวลานั่นก็เรียกเข้าแหวนทุกทีเวลาจะสู้กับเหล่าร้ายเงี้ย
เอ้าก็ภูผาวา
เออเรียกเรียกออกมาจากแหวนอ่ะเรียกภูผาวายุเงี้ยออกมาสู้ทุกทีเลย
เอ้า ภูผาวายุเขาเป็นฮีโร่เขาเป็นนักสู้มาเข้าร่างผมไงปราบมาร
อ่า อ่า อ่าประมาณเออนั่นนั่นไงก็พระเอกไง
มีพลังอ่า ใช่ พระเอกชื่ออะไร
<laughs> ชื่อแหวนชื่อเขาทรายชื่อชื่อแดนใช่ไหมเออเขาทรายครับเขาทรายครับ
เขาทราย ชื่อเขาทรายแบบ
อ่ารอบรอบกับสมรัก
ไปที่อื่นเลยฮะ ไปที่อื่นเลยฮะ
อะไรเนี่ย
เอา
เข้าใจ
นะ
ใครใครพระเอกใคร
ไม่รู้สดนะ
ไม่ไม่รู้จักเฟซบุ๊กเนี่ยเนี่ยครับควายสามตัวรวมอยู่กับสมรักคนเดียวเลยเนี่ย
พระเอก
เซ็นเซอร์ไม่ได้ด้วยนะ
นี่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 
เออไม่ต้องเซ็นเซอร์เลย
นี่ใครพระเอกใครพระเอก
นี่มันสดแล้วนะ
นั่นก็ก็เราแหวนไงของคู่เราเพน
เราเป็นพระเอกใช่ไหม
อยู่ในแหวนนี่ไงอันนี้สีน้ำเงิน
ไปสองคน ครับ อ่า
ในในเรื่องชื่ออะไร
วายุ แดงภูผา
ในในเรื่องชื่ออะไร
ผมชื่อแทน
ชื่อแทนใช่ไหม
อ่า
แล้วละครชื่ออะไร
แหวนปราบมาร
ใครอยู่ในแหวน
ภูผากับวายุ
อ่าถ้าโหนเป็นพระเอกทำไมไม่ชื่อเรื่องแทนปราบมารล่ะ
นี่ กลับไปนั่งดีกว่าฮะ
นี่มันแหวนปราบมารนะ
อ่า อ่าแหวนประมาณ
แหวนปราบมารใครเป็นพระเอก
เราแสดงว่าเราเป็นพระเอก
ผมไง
ไม่ใช่นี่แหวนอยู่ในแหวน
อยู่ในแหวน
อ่าถ้าแทนเป็นพระเอกใช่ไหม
ใช่
มันต้องชื่อว่าแทน
แทนปราบมารอืม
แทนปราบมาร อ๋อ
นี่นี่เรื่องอะไร
แหวนปราบมาร
แหวนปราบมาร
ใครอยู่ในแหวน
ผมอยู่ในแหวน
นี่ภูผาวายุ
โอเค โอเคขอบคุณ
โอ้ครับ
พี่บาสนาราด้วยนะฮะภูผากับวายุนะครับก็
สวัสดีครับ
แฟนๆก็ติดตามได้นะครับไอ้คนนี้ฮะน้องไอซ์ชื่ออะไรครับในเรื่องเป็นยังไงไปคนอื่นเลยฮะ เป็นยังไงบ้างครับในเรื่อง
ชื่อการดาค่ะ
สดตอนนี้สดสดทาง Facebook ครับเป็นยังไงสนุกไหมเรื่องนี้
ค่ะ สนุกค่ะ
อ่ายังไงอีก
ก็เบื่อพี่โหนมากเลย
อ้าวไปคนอื่นเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างวันนี้เราอยู่จังหวัดอยุธยาร้อนหรือเปล่าหรือ
หนาวไอ้ใส่เสื้อแขนยาวเห็นไหมล่ะ
อ่า มีคนหนึ่งพี่เขตมาเลยพี่เขตสวัสดีมาท่านผู้ชมมีพี่ธรเขตอีกคนนะฮะ
ครับผม
คู่กันนี่ในเรื่อง
ใช่ค่ะ
พูดเรื่องคู่กันครับ
วันนี้อากาศเป็นไง
อากาศดีครับ มีลมร้อนๆเบาๆครับผมแล้วก็อากาศค่อนข้างอบอ้าวฮะ
อืม ครับ
ครับผมเป็นช่วงฤดูร้อนเป็นธรรมดาครับ
อืม
อืม
ไม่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 ท้อนะพวกเราสู้เนาะ
ไม่ สู้ครับผมเพื่อคุณผู้ชมฮะ
ใช่
นี่ก็สนุกสนานกันไป
นี่ ครับผมฝากน้องไอซ์ด้วยนะฮะไอซ์เล่นเป็นไรบอกยังบอกไปแล้วใช่ไหม
เออ เออบอกยัง
ค่ะเล่นเป็นการด่าค่ะ
การดาการดาก็เอ่อคู่กับพล
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะคู่เขต
คู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนตอนแรกๆเนี่ยกัดกันน่าดูเป็นไง
โอ้โหยิ่งกว่าหมาอีกครับผม
โอ้ยสุนัขดีกว่าคุณเอ๋ย
ครับผมอ๋อโอเคฮะสุนัขฮะ
ครับ อืม
กัดกันมากฮะตอนสุดท้ายก็เราก็มารักกันครับผม
ใช่ค่ะ
จ้ะ จ้ะโอเคสู้นะ
สู้ครับผม
ไปต่อไปนะฮะไปดูมารดีกว่าครับมาดู เอ่อ พี่สาวของเราอีกคน พี่สาวของเราใส่อีกคนนะฮะเป็นคนที่น่ารักมาก ก็อีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่วันจะไปอังกฤษแล้วสวัสดีครับพี่จิ๊บ
เจฟค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ร้อนไม่ร้อน
ร้อนค่ะทำไมมาถ่ายตอนพี่ยังไม่สวยเลยอะค่ะ
มันสดตอนนี้เราออนสดเฟซบุ๊กเลยใช่
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อสวัสดีทุกคนนะคะ
มาหาได้เลยนะตอนนี้ถ่ายรูปได้สบาย
อากาศร้อนมาก หึ
ใช่ไหม ไม่ถ้าแต่งเป็นมารแล้วไง
ไม่ อ๋อได้เลยครับ
จะไปอังกฤษเมื่อไหร่ฮะ
ครับ ไปอีก อีกสามวันค่ะไปอังกฤษแล้วไปเที่ยวกับแม่ไปเยี่ยมญาติบ้างพักผ่อนใช่ค่ะ
ไปดูบอล ที่อังกฤษ โอ้ยมีของฝากด้วย
ก็ อืมอยากได้อะไรครับรองเท้าผ้าใบ
เอ่ อรองเท้าผ้าใบกางเกงเสื้อกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อหอยจ้าได้ได้
ครับผม <laughs> สู้นะวันนี้นะ
ครับครับ
จ้าขอบคุณครับพี่จิ๊บครับขอบคุณครับนี่ก็เป็นพี่จิ๊บก็หนึ่งในนักแสดงของแหวนปราบมารนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทาง Facebook ตอนนี้ ก็ประมาณหนึ่งนะฮะประมาณหนึ่งรายการของเราก็ มีอะไรเรื่อยๆตอนนี้ออนไลน์ออนไลน์สด Wi-Fi ผ่าน Wi-Fi นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะฮะยังไงเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูสดๆเรื่อยๆนะครับส่วนตอนนี้นะครับเดี๋ยวนักแสดงของเราเนี่ยจะไปพักผ่อนกันก่อนนะแม็กกี้เตรียมเข้าฉากแล้วนะ
ใช่เข้าฉากแล้วค่ะ
เออโอเคโอเคไปไปซับหน้าก่อน ผมเหรอ
เองนั่นแหละ
อ๋อโอเค อ๋อถ่ายรูปด้วยเออนี่สดๆตรงนี้เอาล่ะอืมนี่
ไปไหน เร็วๆ
เอาไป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 คุยท่านผู้ชมหน่อยเป็นไงบ้าง
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะเข้าฉากแล้วล่ะค่ะ
แม็กกี้จะเข้าฉากแล้ว
เขาเบอร์ตาม
เออแม็กกี้จะเข้าฉากแล้วตรงไหนตรงไหนอ่ะท่านผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะยังไงเดี๋ยวเราออนสดๆให้ดูกันใหม่นะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันแบบปรับมานะฮะขอบคุณครับ